ฮัลโหลสวัสดีครับกับ minecraft วันนี้นะครับ วันนี้เราจะมา เล่นโหมด Creative นะครับ เราจะให้ จะมาทดลอง ไอตัวอะไรนะ Wither นะครับ Boss Wither นะครับ ว่า เห็นว่ามันยิงหมดเลยนะ ตัวอะไรก็ตาม แต่ว่ามันไม่ยิง Skeleton ถ้าเป็นพวก Enderman อะไรก็มันยิงหมดเลย เราจะมาลองดูนะครับ มันจะหาขนาดไหนนะครับ แต่เวลามันเจอ Enderman มันก็ไล่ตีนะ ไล่ตีไล่ยิง แต่ว่า Enderman นี่มันหายตัวได้ไง ก็เลย <laughs> ค่อนข้างยากหน่อย Iron Golem หรืออะไรพวกเนี้ยทำยากหน่อย เดี๋ยวลองดูก่อน เราต้องเอาหลายๆตัวเลยนะครับ เพื่อให้เพิ่มความมันนิดนึง อย่างถ้าเป็นพวกวัวแบบนี้อยู่ใกล้นี่เกลี้ยงนะครับ ไม่เหลือ โอเค 1 2 3 4มาแล้วครับร้อยมันระเบิดก่อน มาแล้วมันต้องระเบิดก่อน นั่นมาแล้วมาปึ๊ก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 อยู่ห่างไว้มองฟ้าไม่งั้นแหลก ขนาดมองฟ้ายังแหลกเลย โอเค น่าจะได้ละ เห็นไหมครับ เห็นสัตว์อะไรต่างๆอยู่ใกล้ๆจัดการหมดเลยครับ ถ้าไม่เห็น โอ้สไลม์ยังไม่เหลือเลยครับสไลม์ นั่นไงจัดการหมดเลย สักวัวสักตัวหนึ่งปึ๊กปึ๊ก นั่นไงครับมาละ ไม่เว้นนะครับวัวไม่เว้น ถ้าเป็น Enderman นะครับ ไล่ตีเลยครับ เพราะว่า Enderman หายตัวได้ ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วตามไปดูครับ นี่ไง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  นี่ไงมันตี Enderman ไม่ได้ Enderman ก็จะเล่นงานกลับนะครับ แต่ว่าเล่นงานไม่ได้ หายตัวตลอด นั่นไง <laughs> Wither ปวดหัวเลยครับ เห็น slime แล้ว นั่นไง เห็นอะไรจัดการหมด เดี๋ยวจะเปลี่ยนเวลานะครับ เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนได้ไง อ่ะ ไม่เป็นไรครับ เราจะมาจัดการ Enderman ไปนะครับ โอ้โห สไลม์นี่ยุ่งมากเลย ขอลบก่อน ขอลบก่อน เดี๋ยวแหลก แหลก โอ้เซ็ง Wither เห็นไม่ได้นะ เห็นอะไรไม่ได้เลย ถ้าเป็น NPC อะไรพวกเนี้ยเรียบร้อยเลยฮะ ดูดีๆ เป็นสักเครื่องผมแหลกเลย เราจะมาให้สู้กับ Enderman นะ เอ้ย นี่มันตัวหนึ่ง นี่ครับมาแล้วครับ นี่ไง Enderman หายตัวไปแล้ว สู้ Enderman ไม่ได้ <laughs> อู้นั่นไงหายตัวแล้ว <laughs> ลายตา ค่อนข้างฆ่าจะยากหน่อยนะครับ เวลา Enderman โดนตีมันก็โมโหเหมือนกันนะ สงสัยจะแหลกๆนะ โอเคครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับแค่มาให้ดูเล่นๆเฉยๆนะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ